ดีครับดีครับก่อน
ครับกำลังกินข้าว
อ๋อเพิ่งมากินข้าวดีครับ
มาแต่
ครับ
ไปเบิ่ง
กินครับ
อ๋อ
ครับ
ไปเบิ่งหนองนนตายน้ำ
ครับมาหอดเมื่อกี้นี่
เออ ได้ไปเที่ยวเหรอพี่คิวไปเที่ยวหนองนนตายป่ะ ฮะ ไปเที่ยวหนองนนตายไปเที่ยวน้ำมาเหรอมันกินข้าวเหรอ ครับ
หน้าเนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมานั่งมาดู
มือเบาเนาะ
มือเบาแล้วก็
พี่ตายเลย
เนาะ
อืม
บ่เราเฮ็ดดีว่ะ
ว่าก็ดีเลยเนาะ
อืม
มิเตอร์นี่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ลาบ
แกงไหม้เหรอ
เพิ่นเอาอันนี้มาให้ยังบ่กินเลยฟ้
ก๋วยเตี๋ยวดิ ลาบปลา
ลาบปลา
หัวมาแต่หนองนนตายไปฮันนีมูนกัน
เพิ่นนั่นไปเบิ่ง บ่อนเพิ่นถ่ายรูปเพิ่นเว้า ลัดไปลัดมาลัดมาทาง ตาม
เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับ หลังจากที่เพิ่นไป เช็ดสวยมาแล้วนะครับกลับมา ทาแค่แป้งเนาะมันเนียนขึ้นเนาะ
ทาแป้งนี่
อีคิวนั่งลงอีคิวนั่งลง
ตัวนี้เขานวดเขา
อีคิวกินข้าวหรือยัง
เขานวดใช่นวด
เขานวดนั่นเหรอ
อืม
นอนเขาก็คัดเอาน้ำเอาพวกเครื่องคัดใส่
แกงหน่อไม้นี่แกงเองเหรอ
แกงเอง
เอาไว้เอาตีนนวด
อันนี้เราไปซื้อเอา
อันนี้หันแบบซื้อ
ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเพื่อนเหลือมาให้ตั้งแต่เที่ยงหัวดิ
เออยังบ่กินฟ้าวไปพุ่น
เออ
กินเนี่ยแล้วหลับเลยผมนะเพิ่งตื่นได้เนี่ย
แกงหน่อไม้นี่เจ้าแกงเหรอแกงก่อนไป
แกงตอนตัวมาหา
อ๋อ
บางทีเอาเฮ็ด
อ๋อเออแม่ เอาแม่นเหรอ
อืม
มันคือว่ามันคือพักแบบนี้
นี่ยังเฮ้ย
อืม นึกว่ามันอันจำบ่ได้เลย แซ่บเหรออีคิวกินมึงดู อร่อยไหม แซ่บ
ตั้งทำอะไร
อืม มีได้อีกนะ
ทำอะไร
เกือบเบาหวานขึ้นเหรอ
อืม
เบื้องหน้าเพิ่นใส่ซอขนาด
ถ่าย
เกือบเบาหวานขึ้น
เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์ไปอีกรอบนึง
เจ้าก็เห็นแม่นบ่
หน่อยให้
เบื้องที่เราเบื้องหน้า
อืมเพราะว่าเพิ่นเที่ยวเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว
สามรอบนี่แหละ
ถ่ายวิดีโอ
ต่อหน้าแล้ว
เบิร์ดเป็นเท่าไหร่แล้วนะ
ส่งให้พี่เด็ก
เออ มันกินข้าว เอาแวะมาเบิ่งนึกว่า อันนั้นทอดหรือยัง
ฮอดเพิ่นบ่พาไปให้
ก็กลับไปให้เพิ่นนวด อันนั้นไหลให้ไมเกรน
เฮ็ดดีดี
ไป
ต้มไส้เหรอ
เอ้ยบ้านไหนเนี่ย
อืม
ฮะ
โอเค
ไม่ใช่
ฮะ
บ้านไหน
แล้วก็งามหนทาง
ไปคิวกินลูกชิ้นเหรอโอ้ พัดลมเอาพัดลม พัดลมกันเลย
อย่างแรงเลย รักษามาได้ปีกว่า มาอยู่กับบักตั้งยังไม่พอเดือน
มุ่น
ผักเด้อนี่
ผักอันอิหยังเพิ่นเอิ้น ผักเหมือนเมี่ยง
อ๋อ เพิ่นเหมือนเมี่ยง อ่ะซะ เมือกันเด้อ
ค่ะ มากินนำกัน
ครับ โอ้ย กินเลยนะ ไอคิว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ ครับ เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์เดี๋ยวมาใหม่
จ้า
โอ้ย อยากเห็นนั่น ทาคนนอนก่อนแล้วเข้าเสีย
มา
เสียดายบ่ได้ถ่ายเนาะ เขาไปตัดผมก่อนก็เลยบ่ได้เห็น
เออ อันนั้นถ่ายได้ล่ะ
เออ
ครับ
อะไรล่ะ
เดี๋ยวสิเบิ่งแม่น
อาทิตย์หน้ามา
คุณแม่เพิ่นนอนแล้วเพิ่นกะ คุณแม่เพิ่นนอนเพิ่นก็นอนก่อน แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายนะครับ บ่ได้ถ่ายก็เลย เดี๋ยวถ้าขอคลิปได้เดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งคนหนึ่ง อันนี้มะนาวกันไปนวดมาแล้ว เนียนขึ้นนะครับ บางคนบอกว่า เอ้ย มะนาวคือหน้าเนียนอยู่แท้
เนียนไหม
กล้องมันทำให้เนียน
กล้องมันทำให้เนียน
แต่ว่าพอทำแล้วมันก็สว่างขึ้นนะครับ นี่แหละ ก็คือให้เครดิตเพิ่นไปเลย ให้เครดิตร้านนี้เลย เพราะว่าแต่ก่อนใช้ครีมของ
คลินิก
คลินิก แต่เดี๋ยวนี้เลิกใช้แล้ว ก็คือมานวด แล้วก็มาอันนี้ 2-3 อาทิตย์มาครั้งหนึ่ง เดือนละสองครั้งสามครั้งนะครับ นี่ก็คือเห็นว่ามันเห็นความแตกต่างเลยนะ ถ้าผู้ใดอยากสนใจเนาะ ก็ไปสอบถามเพิ่นได้เนาะ ก็คือมันเห็นความแตกต่าง ผมก็เลยบอกว่ามันแตกต่างนะครับผม โอเค แวะมาเบิ่งแม่จันลาก่อนกลับนะครับ เดี๋ยวกลับไปแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดอยากสั่งมันแซง หรือว่าข้าวเกรียบก็ทักมาสั่งได้ในข้อความเพจเนาะ ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ ถ้ามันมีเฮาสิทักกลับแล้วก็ ถ้าผู้ใดโอนมาแล้วก็รอรับนะครับ ก็จะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับ ให้ได้ทุกคนได้รับเร็วที่สุดทั่วกันนะครับ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ เนื้อเพิ่นเอาผักมาส่ง มาฝากกัน